สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เข้าครัวกันอีกแล้วค่ะทุกคนทำกินเองไม่ต้องซื้อวันนี้นะคะ เรายกครัวออกไปกลางดินกลางทรายกันเลยค่ะทุกคนทำไก่อบปี๊บสมุนไพรนั่นเองนะคะ นี่เป็นยังไงกันบ้างค่ะน่ากินใช่ไหมล่ะคะค่ะ เรามาเตรียมเครื่องปรุงกันเลย วันนี้เราจะใช้พริกแห้งนะคะทำแบบไม่เผ็ดค่ะ ประมาณ ห้าหก เม็ดก็พอ แล้วก็ใส่พริกไทยดำลงไปนะคะ ต่อด้วยตะไคร้หั่นซอยแบบนี้แล้วก็กระเทียมนั่นเองค่ะทุกคนโขลกให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ให้ละเอียดประมาณนี้ค่ะ เรียบร้อยแล้วเรามาหมักไก่กันเลยนะคะอ๋อลืมบอกไปใส่ใบมะกรูดไปด้วยนะ นี่ โขลกแล้วก็มาหมักแบบนี้เลยนะคะทุกคนคลุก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 หอมเครื่องเลยนะคะ ตอนนี้กำลังแบบคลุกแล้วก็หอมเครื่องเทศแบบนี้เลยค่ะทุกคน นี่คลุกให้ทั่วตัวไก่เลยนะคะ นี่ หอมมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ยังไม่ได้ทำอะไรส่วนที่เหลือก็ยัดเข้าไปในนี้ทั้งหมดเลยนะคะ นี่เพิ่มความหอมนั่นเองค่ะ ต่อจากนั้นนะคะ เราก็จะปรุงรสค่ะ ใส่ซอสลงไป ซอสหอยนางรมซีอิ๊วขาวค่ะ ใส่ลงไปเลยนะตะไคร้นะคะ ใส่มาเพื่อที่ยัดเข้าไปข้างในนั่นเองค่ะทุกคนตอนนี้ก็ทำการหมักก่อนค่ะ หมักทิ้งไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะสำหรับปี๊บที่จะเอามาอบวันนี้นะคะ ถ้าเป็นปี๊บใหม่ต้มน้ำแบบนี้ไว้ก่อนนะคะ ให้น้ำเดือดก่อนแล้วเราถึงจะใช้ค่ะ มาค่ะ เราจะมาทำการอบกันแล้วนะคะ ทุกคน เตรียมขวดแก้วแบบนี้นะคะ ใส่น้ำให้เต็มขวดลอกสติกเกอร์ออกให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็นำไก่มาเสียบไว้แบบนี้เลยนะคะ ทุกคน นี่เป็นยังไงคะ แล้วก็หาถ้วยนะคะที่พอดีกับไก่แบบนี้นะคะ มาวางไว้แบบนี้เลยค่ะ ทุกคน นี่จัดตั้งแบบตรงๆเลยนะคะ ระวังไก่ของเราจะล้มนะคะ ทุกคน นี่ก็จัดให้เรียบร้อย ให้ไก่ของเราอยู่ได้ แล้วเราก็ปิดปี๊บลงไปเลยค่ะ ผ่านไป สามสิบ นาที เราก็มาเปิดดูนะคะ นี่ไก่ของเราก็เริ่มเหลืองเริ่มที่จะสุกแล้วนะคะ เป็นยังไงคะนี่ ต่อจากนี้เราก็จะมาทาน้ำมันกันค่ะ ระหว่างนี้นะคะ เราก็มาทาน้ำมันพืชนะคะ แล้วปิดทิ้งไว้ค่ะทุกคน มาค่ะ มาเปิดดูกันอีกนี่ ไก่เริ่มเหลืองอร่ามแล้วนะคะ ต่อจากนี้เราก็ปิดอบไว้จนไก่เหลืองสุกแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนใช้เวลาไปทั้งหมดประมาณชั่วโมงครึ่งนั่นเองนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้น ขึ้นอยู่กับว่าไฟของคุณจะแรงแค่ไหนนะคะ แล้วก็ไฟของคุณจะร้อนประมาณไหนไก่ของเราวันนี้จะใช้ไฟอ่อนๆนะคะ เพื่ออบให้ไก่เนื้อนุ่มแล้วก็กรอบนอกนุ่มในนั่นเองนะคะ ทุกคนและที่สำคัญไปกว่านั้นนะคะ เราอบจนกว่าไก่จะหลุดออกมาแบบนี้เลยค่ะ ทุกคนเห็นไหมคะ แทบไม่ต้องเคี้ยวกันเลยละค่ะ นี่ฉีกมาปุ๊บหลุดปั๊บทันทีเลยนะคะ ทุกคนเนื้อนุ่มมากเลยค่ะ ข้างในแล้วก็ข้างนอกกรอบน่ากินเชียวละค่ะทุกคนหอมสมุนไพรมากๆเลยนะคะ ก็ลองไปทำกินกันดูนะคะ สูตรนี้ทำง่าย ๆนะคะ รสชาติไม่จัดจ้านมาก ถ้าใครชอบรสชาติจัดจ้านก็สามารถเพิ่มพริกและก็พริกไทยดำตอนโขลกไปได้เลยนะคะ ทุกคนสำหรับวันนี้ลองไปทำกินกันดูนะคะ ไก่เนื้อนุ่มกรอบนอกแบบนี้นะคะทำง่ายๆหอมอร่อยด้วยค่ะสำหรับวันนี้คงต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตามเจอกันคลิปหน้าและคลิปต่อๆไปนะคะ วันนี้จะไปกินไก่อบปี๊บสมุนไพรกันก่อนค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ